ขุดสระน้ำประจำในไร่นา พื้นที่ประมาณ1ไร่ จ่ายสมทบเพียง 2,500 บาท ทำยังไงไปรับชมกันครับ แต่ละหมู่บ้านจะมีอาสาของกรมพัฒนาที่ดินที่เรียกว่าหมอดิน หมอดินประจำหมู่บ้าน หมอดินประจำตำบล หากเราไม่ทราบให้เราเข้าไปถามกับผู้ใหญ่บ้าน หรือว่าเกษตรอำเภอ แล้วยื่นคำร้องผู้ต้องการขุดสระน้ำประจำในไร่นา หรือว่าบ่อจิ๋วของกรมพัฒนาที่ดิน พอเริ่มโครงการขุดสระน้ำประจำในไร่นา ทางหมอดินจะติดต่อเรากลับมา ให้เราส่งเอกสารสิทธิ์ สำเนาทะเบียนบ้าน สำเนาบัตรประชาชน เมื่อเราได้รับสิทธิ์เจ้าหน้าที่จะออกมาวัดพื้นที่ พื้นที่ประมาณ1ไร่ รวมคันดิน ด้านในปากบ่อ ด้านกว้าง 18 เมตร ด้านยาว 33 เมตรครับ และดินที่ขุดทั้งหมดจะไม่ถูกเคลื่อนย้ายไปไหน จะนำมาทำคันดินหรือว่าคันคูทั้งหมดครับ ความลึกจากปากบ่ออยู่ที่ 3 เมตร ไม่รวมคันดินข้างบน ถือว่าช่วยให้ชาวเกษตรกรประหยัดเงินในกระเป๋ามากเลยครับสระขนาดนี้ถ้าเราจ้างเขาขุดก็อยู่ที่ประมาณ 6-7 หมื่นครับ ส่วนมากจะมีการขุดในช่วงประมาณปีใหม่ครับ หรือว่าหลังฤดูการเกี่ยวข้าวนั่นเอง งบประมาณของปีนี้จะถูกนำไปขุดในปีหน้าครับ อย่างเช่น ถ้าเราลงทะเบียนปีนี้ประมาณช่วงเดือนตุลาเราก็จะทำการขุดประมาณเดือนมกราครับ หลายท่านก็มีข้อสงสัยว่ารถขุดประจำจังหวัดประจำของกรมพัฒนาที่ดินคงจะไม่เพียงพอสำหรับการขุดในพื้นที่อื่นๆ
พื้นที่
จริงๆ แล้วงบประมาณของกรมพัฒนาที่ดิน จะนำมาจ้างผู้รับเหมาที่เข้าร่วมโครงการ เพื่อทำการขุดสระให้ทั่วทุกพื้นที่ให้เสร็จเร็วทันครับ ผมได้เข้าไปสอบถามหมอดินในปีนี้ หมอดินบอกว่า แต่ละปีจะมีการขุดในโครงการนี้หลายพันบ่อมากครับ ผู้ใดที่ต้องการขุดสระก็สามารถยื่นลงทะเบียนได้ที่หมอดินประจำหมู่บ้านประจำตำบลเข้าไปติดต่อได้ที่กรมพัฒนาที่ดิน
หรือ
สถานีพัฒนาที่ดินและเว็บไซต์ของกรมพัฒนาที่ดิน
ดิน